จะได้อธิบายเรื่อง หลักของใจ เกี่ยวกับอรรถธรรม ให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบเพื่อได้ยึดถือเป็น สรณะเป็นที่พึ่งของใจเรา โลกทั้งหลายที่มี ท่านเรียกว่าโลกมนุษย์เรา ในประเทศ ต่างๆทั่วแดนนี้ แล้วเรียกว่าโลกมนุษย์ สัตว์ และมนุษย์ มีอยู่ทั่วๆไป แต่มนุษย์เรารู้จักดีจักชั่วรู้จักผิดจักถูก ส่วนมากไม่รู้จักบาปจักบุญ นี่เป็นส่วนมาก สำหรับพี่น้องชาวพุทธเรา พอที่จะทราบได้บ้างว่าบาปว่าบุญ ตลอดถึงนรกสวรรค์ จากพุทธศาสนาที่ท่านแสดงไว้ด้วยความถูกต้องแม่นยำแต่เราชาวพุทธรู้สึกจะห่างเหินทางด้านอรรถด้านธรรมมากยิ่งกว่าด้านวัตถุ จึงพากันไขว่คว้าหาแต่ด้านวัตถุ ซึ่งหาเท่าไรก็มีแต่ความทุกข์ความลำบาก ไม่ว่าจะเป็นโลกใด ในแดนมนุษย์เรานี้ไม่มีโลกใดจะทรงความสุขความเจริญเย็นอกเย็นใจสงบร่มเย็นได้ เพราะไม่มีธรรมเป็นเครื่องอยู่ไม่มีธรรมเป็นเครื่องอาศัย ใจจึงเดือดร้อนวุ่นวาย จะอาศัยทางด้านวัตถุตึกรามบ้านช่องถนนหนทางเงินทองเข้าของ บริษัทบริวารก็อาศัยเพียงภายนอกได้แก่การเห็นการได้ยินการสนทนา การอยู่ร่วมกันไปวันหนึ่งวันหนึ่งเท่านั้นซึ่งหาความหมายไม่ได้ เพียงเอามืดกับแจ้งเป็นเขตแดนของวันหนึ่งคืนหนึ่งเท่านั้น ความสุขซึ่งเป็น ความสงบเย็นใจนี้ไม่ค่อยมีและไม่มีอันนี้จึงเป็นที่น่าวิตกมากทีเดียว วันนี้ได้มีโอกาสมาแสดงธรรมให้พี่น้องทั้งหลายได้ระลึก ถึงหลัก ใจของเราได้แก่ธรรม คำว่าธรรมนั้น เริ่มต้นมาตั้งแต่การให้ทานก็เรียกว่าธรรม สำหรับการให้ทานเป็นพื้นเพของชาวพุทธเราทั่วประเทศไทย อันนี้ไม่ค่อยได้สอนกันก็พอเข้าใจกันได้ เพราะเป็นนิสัยแห่งชาวพุทธเรามาดั้งเดิมไปที่ไหนมีการทำบุญให้ทานไม่อดอยากขาดแคลน แต่การรักษาศีล ที่จะเป็นการเข้มงวดกวดขันบังคับกายวาใจและความประพฤติของตนให้อยู่ในกรอบแห่งความดีงามนั้นรู้สึกว่าน้อยมากทีเดียว นี่อันดับที่สอง ยิ่งอันดับที่สามคือการไหว้พระสวดมนต์ การระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ด้วยการนั่งสงบใจบริกรรม ใน คำว่าพุทโธก็ได้ธัมโมก็ได้สังโฆก็ได้ด้วยความมีสติกำกับใจนี้ไม่ค่อยจะมีกันเลย เพราะฉะนั้นโลกจึงเดือดร้อนวุ่นวายทั้งที่มีวัตถุเข้าของเงินทองมากมายก่ายกอง เมืองไทยเรานี้ เป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำสมบูรณ์ไปด้วยวัตถุต่างๆไม่ค่อยขาดแคลนเหมือนเมืองอื่นๆเขา แต่ทางด้านจิตใจที่ไม่มีธรรมนี้รู้สึกว่าเดือดร้อนมากทีเดียว นี่แหละเพราะไม่สมประกอบกัน เราขวนขวายปนปลือแต่ด้านร่างกายเสีย การกินก็อยากกินแต่ของดิบของดีราคาแพงๆการอยู่ก็อยาก จะอยู่ตึก อยู่หอ ชั้นหนึ่งสองชั้นไม่พอยังไม่พอกับความปรนปรือของร่างกาย และอยู่อยากอยู่หลายๆชั้น ตึกหนึ่งบ้านหนึ่งไม่พอแล้วปลูกขึ้นอีกไม่รู้กี่หลังกี่หลัง นี่ด้วยความปรนปรือร่างกายอย่างเดียว การอยู่การกินการใช้การสอยก็เหมือนกันได้อะไรมาใช้ไม่พอใช้ เครื่องใช้ไม่พอทั้งที่เครื่องใช้เต็มบ้านเต็มเมืองแต่ก็ไม่พอกับความอยากความทะเยอของใจซึ่งหาความอิ่มพอไม่ได้ นี่เหล่านี้เป็นเรื่องก่อความทุกข์ให้แก่เรา ด้วยการปรนปรือร่างกายมากยิ่งกว่าการเหลียวแลและบำรุงรักษาจิตใจด้วยศีลด้วยธรรม เพราะการนั้นในอันดับต่อไปพี่น้องทั้งหลายได้ทราบ การแสดง อรรถธรรมทั้งที่พึ่งภายนอกที่พึ่งภายในใจ จาก หลวงตาที่แสดงไว้แล้วนี้ขอให้ยึดไปเป็นหลักเป็นเกณฑ์ประจำบ้านเรือนครอบครัวและตัวของบุคคลแต่ละคนละคนตลอดไป เราจะได้มีที่พึ่งทั้งภายนอกได้แก่ สิ่งต่างๆที่อยู่ที่อาศัยเครื่องใช้ไม้สอยและเครื่องกิน ทุกอย่าง เราก็มีพอเป็นไปนี่เรียกว่าที่พึ่งของร่างกาย เราก็มีพอเป็นพอไป และส่วนจิตใจของเราก็ให้ระลึกถึง พุทโธ นี่คือศาสดาองค์เอกทุกๆพระองค์มารวมอยู่กับคำว่าพุทโธนี่ทั้งหมด ธัมโม ธรรมธาตุที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสรู้ ครอบแดนโลกธาตุนี่ล้วนแล้วตั้งแต่ธรรมธาตุทั้งนั้นนี่เรียกว่าธัมโม สังโฆคือพระสงฆ์สาวกที่ปฏิบัติ ตามศาสดา แต่ละองค์ละองค์แล้วได้ สำเร็จ มรรคผลนิพพานขึ้นมาเป็นใจที่บริสุทธิ์วิมุตติหลุดพ้น เป็นใจธรรมธาตุเช่นเดียวกันทั้งสามนี้เรียกว่า พุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆ เราระลึกถึงธรรมเหล่านี้มาเป็น สิริมงคลแก่จิตใจของเรา ใจของเราจะมีความซาบซึ้งดื่มด่ำมีความร่มเย็นไปสุขภายในตัวเองคือใจ วัตถุเหล่านั้นก็เป็นที่อาศัยของกายไป ส่วนจิตใจกับธรรมนี้ไม่ควรจะให้ห่างเหิน ไปที่ไหนระลึกเถิดได้ทั้งนั้นเหมือนกับเราคิดเราปรุงแต่งเรื่องราว โลกสงสารทั้งหลายเรื่องดีเรื่องชั่วรอบแดนโลกธาตุเราคิดเรา อ่านได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นจิตนี้จึงคิดได้ทั้งทางด้านธรรมะคือพุทโธธัมโมสังโฆ เวลาเราประกอบหน้าที่การงานอยู่ขอให้พี่น้องทั้งหลาย ได้ระลึกพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆ อยู่ในใจเสมอเรียกว่าเป็นผู้สร้างที่พึ่งให้แก่ใจ ใจมีที่พึ่งคือธรรมได้แก่พุทโธธัมโมสังโฆ กายก็มีที่พึ่งได้แก่ตึกรามบ้านช่องอาหารการบริโภคเครื่องใช้ไม้สอย เราก็พอเป็นพอไปในวันหนึ่งหนึ่ง แห่งชีวิตของเราไม่ขาดตกบกพร่องทั้งสองอย่าง คือทางร่างกายก็มีที่พึ่ง ทางจิตใจก็มี ธรรมเป็นที่พึ่งเช่นพุทโธเป็นต้นเป็นที่พึ่ง หลังจากนั้นเวลาจะหลับจะนอนเราก็ควรไหว้พระตั้งหน้าตั้งตาอบรมจิตใจด้วย คำภาวนา นั่งสงบกาย ไม่ต้องคิดสายแสไปที่ไหนในเวลานั่งภาวนา ให้ระลึกถึงพุทโธก็ได้ธัมโมก็ได้ สังโฆก็ได้ โดยมีสติกำกับใจในขณะที่นั่งบริกรรมภาวนา ในธรรมบทต่างๆอยู่นั้น นี่ท่านเรียกว่าภาวนา สั่งสมธรรมเข้าสู่ใจของเรา เท่ากับสั่งสมธรรมสมบัติ คือสมบัติของใจเข้าสู่ใจของเรา ใจของเราเมื่อได้รับการอบรมอยู่เช่นนี้จะปรากฏเป็นความสงบร่มเย็นขึ้นมา เด่นชัดที่ใจของเราเอง นี่เรียกว่า เรามีที่พึ่งเรามีความสงบเย็นใจเพราะธรรมสมบัติ อยู่กับใจของเรา นี่ขณะภาวนา ไม่ควรละเว้นในคืนหนึ่งหนึ่งที่ซึ่งเป็นเวลาหลับนอน ให้พากันภาวนา นึกพุทโธ หรือธัมโมหรือสังโฆ อยู่ที่ใจเสมอ ใจนี้จะได้รับความดูดดื่มจากธรรมเข้าสู่ตัวเองแล้วเป็นความสงบร่มเย็นขึ้นมา นั่งนี้ลืมเวลาขอให้ใจสงบเถอะ ถ้าใจไม่สงบอยู่ไหนไม่สบายทั้งนั้นดีดดิ้นตลอดเวลาเพราะใจพาให้ดีดให้ดิ้น ในชาดกท่านแสดงไว้เป็นข้อเปรียบเทียบว่า สุนัขมีแผลอยู่บนหลังของมัน ไปที่ไหนหาความสะดวกสบายไม่ได้เนื่องจากนอนเจาะนอนชัยอยู่บนแผล ที่อยู่บนหลังของมัน ลงไปอยู่ในน้ำก็ไม่สบาย มาอยู่บนบกก็ไม่สบาย ไปที่ไหนอยู่ที่ไหนหาความสบายไม่ได้ต้องดีดต้องดิ้น ต้องเกากันอยู่ตลอดเวลา เพราะหนอนมันชัยอยู่ ที่แผลบนหลังหมาตัวนั้น อยู่ที่ไหนไม่สบายให้กินดิบกินดีขนาดไหน มันก็ไม่สบาย ทีนี้เมื่อได้รับการรักษา แผลนั้นด้วยยาแล้วจากเจ้าของ หมานั่นค่อยสงบตัว ไม่ค่อยดีดค่อยดิ้นเพราะหนอนที่กัดที่ชัยก็จางไปจางไป บาดแผลของหมาก็หายไปเป็นลำดับหมาตัวนั้นพอบาดแผลหายแล้วเท่านั้น นอนไม่รู้จักหลับจักตื่น จนเจ้าของได้ปลุกมากินข้าว เพราะเขาสบายเพลินนอนหลับสบายไม่มีอะไรกวนเหมือนแต่ก่อน นี่ก็เหมือนกัน ใจของเรานี่มันเป็นเหมือนกับหมาขี้เรื้อนที่มีแผลอยู่ในหัวใจนั่นแหละ ไปที่ไหนนอนเจาะนอนชัยนอนได้แก่ความโลภ นอนได้แก่ความโกรธนอนได้แก่ราคะตัณหามันเจาะมันชัยอยู่ที่หัวใจพาให้ดีดให้ดิ้น ไปที่ไหนก็ไม่สบายไปที่นั่นว่าจะดีไปที่นี่ว่าจะดี แต่แผลอยู่ในหัวใจเรามีไปที่ไหนมันก็ไม่สบายถูกนอนคือความโลภความโกรธราคะตัณหามันเจาะมันชัยตลอดเวลาหาความสุขความสบายไม่ได้ อย่าลงในน้ำขึ้นบนบกก็เท่ากันกับหมาขี้เลื้อนตัวมีแผลเต็มหลังมันนั่นแหละ นี่ละเรียกว่าหนอน คือกิเลสมันเจาะมันชัยหัวใจให้ดีดให้ดิ้นตลอดเวลาโลกจึงหาความสุขไม่ได้ ใครจะมีสมบัติเงินทองเข้าของมากน้อยตึกรามบ้านช่องกี่ห้องกี่หับกี่หลังก็ตาม มีบริษัทบริวารเครื่องใช้ไม้สอยมากมายเท่าไหร่ก็ตาม เมื่อไม่ได้มาบรรเทากิเลสลงนี้ด้วยการอบรมจิตใจแล้วกิเลสเหล่านี้ก็จะเจาะจะชัยให้ดีดให้ดิ้นเสมอหน้ากันไปหมดนั่นแหละหาความสุขไม่ได้ในบุคคล ผู้หนึ่งหนึ่งจะเป็นฐานะ ชั้นใดภูมิใดก็ตามมีความทุกข์เสมอกันหมด ด้วยเหตุนี้ธรรมจึงเป็น โอสถอันสำคัญที่จะเยียวยารักษาหนอนคือความโลภ หนอนคือความโกรธหนอนคือราคะตัณหาความดีดความดิ้นน้ำล้นฝั่งให้สงบตัวลงไป เมื่อสิ่งเหล่านี้สงบตัวลงไปเราไม่ต้องพูดถึงว่าโรค กิเลสเหล่านี้หายไปโดยสิ้นเชิงก็ตามเพียงโรคเหล่านี้สงบตัวลงไป ในขอบในเขตมีฝั่งมีฝาทำเป็นเครื่องรักษาเข้มงวดกวดขันอยู่แล้ว ความดีดความดิ้นของใจก็ไม่ดีดไม่ดิ้นมากนัก ยิ่งเราได้รับการรักษาบ่อยๆเช่นเรานั่งภาวนา อบรมจิตใจของเราซึ่งกำลังดีดกำลังดิ้นไปตามอารมณ์ต่างๆเนื่องจากหนอนบันดันออกไปมันเจาะมันชัยให้คิดให้ดีดให้ดิ้น นี้เราพยายามอบรมใจของเราให้มีความสงบเย็นด้วยบทธรรม เช่นพุทโธพุทโธ หรือธัมโมหรือสังโฆมีสติกำกับอยู่นี่เรียกว่าเรารักษาแผล ภายในใจของเรา หนอนคือกิเลสก็จะค่อยสงบตัวลงไปสงบตัวลงไป ใจเราเป็นความสะดวกสบายเย็นเวลานั้นใจของเราสงบเย็น นั่งไปพอใจสงบเย็นเท่านั้นไอ้เวลาแห่งการนั่งนานหรือไม่นานนั้นไม่ได้มีปัญหาอะไรยิ่งกว่าใจที่เด่นอยู่ด้วยความสงบสุขแปลกประหลาดอัศจรรย์อยู่ภายในใจ ด้วยบทภาวนา นี่ละ เป็นสิ่งเรียกว่าเป็นสรณะของใจเราโดยแท้ สมกับนามว่าเราเป็น ลูกชาวพุทธ มีพุทโธติดใจ มี นั่งภาวนาเป็นหลักของใจแห่งชาวพุทธเรา เราจะได้ทั้งที่พึ่งภายนอกคือสมบัติเงินทองที่เราเสาะแสวงหามา เราจะได้ทั้งที่พึ่งภายในคือใจสงบร่มเย็นด้วยบทธรรมคือการภาวนาของเรา เมื่อเรามีสมบัติภายนอก ก็พร้อมที่จะบำรุงร่างกายของเรา สมบัติภายในใจคือธรรมสมบัติก็ บำรุงจิตใจของเราให้สงบร่มเย็นแล้วเราก็เป็นสุข อยู่ที่ไหนก็เป็นสุขอดบ้างอิ่มบ้างไม่เป็นไรเมื่อใจไม่ดีดไม่ดิ้นไม่กระวนกระวายแล้วเราก็เป็นสุข สบายในตัวของเรา เพียงขอให้พี่น้องทั้งหลายได้ยึดหลักศาสนาซึ่งเป็นธรรม อันเลิศเลอนี้เข้าสู่ใจ ไปที่ไหนอย่าลืมธรรม นึกเสมอพุทโธธัมโมสังโฆ นี่ชื่อว่าผู้สร้างที่พึ่งให้แก่ใจของตน จะไม่ไขว่คว้าจนเกินเหตุเกินผลดังที่เป็นอยู่เวลานี้และจะเป็นในกาลต่อไปเมื่อไม่มีการบำรุงรักษากันบ้างแล้วจะเป็นอย่างนั้นตลอดไป ให้เรายับยั้งจิตใจของเรา อย่าให้มันโลภมากจนเกินไป ความโลภมากคือเรื่องของกิเลส ความอยากได้ธรรมดา ในคนมีชีวิตอยู่นี่ย่อมเสาะแสวงหามาเยียวยารักษา พออยู่ได้เป็นไปได้สบายไม่เกิดทุกข์มากนักคนเรา ถ้าเป็นความอยากความทะเยอทะยาน อยาก ได้อยากมีดีเด่นชิงดีชิงเด่นให้เกินโลกเกินสงสารเขา ให้เขารับนับลือถือหน้าว่าเป็นคนมั่งคนมีเป็นเศรษฐีในเมืองไทยเป็นต้นก็ตาม ผู้นี้จะเป็นผู้ดีดผู้ดิ้นมากที่สุดเป็นความทุกข์มากที่สุดได้มาบ้าง แต่ไม่คุ้มค่ากับความดีดความดิ้นด้วยความทะเยอทะยาน เวลาไม่ได้ก็ผิดหวังผู้โลภมากๆนี้แหละคือผู้จะพาเจ้าของให้จม เช่นอยากมั่งอยากมีให้มีชื่อเสียงโด่งดังอ้าวเงินไม่มีไป กู้เข้ามายืมเข้ามาสร้างตึกรามบ้านช่อง เพื่อขายเพื่อจำหน่ายเอาจัดบ้านจัดสรรเข้ามากี่หลังกี่หลัง แล้วไปกู้เงินจากธนาคารเขามา สร้างบ้านสร้างเรือนแต่หลังกำหนดเอาไว้ด้วยความหมายที่กิเลสมันหลอกลวงว่าบ้านหลังนั้น คำนวณไว้แล้วจะได้เงินเท่านั้นบ้านหลังนั้นคำนวณไว้แล้วจะได้บ้านเงินเท่านั้นบ้านจัดสรรนี่มีกี่หลังคำนวณได้เงินเป็นหลายหลายล้านหลายหลายล้าน นี่ คือ คนฝันดิบ ฝันละเมอเพ้อไปอย่างนั้นแหละครั้นเวลา ปลูกบ้านเงินเราไม่มีก็ต้องไปกู้ไปยืมอย่างไปกู้ยืมธนาคารเป็นต้น เมื่อปลูกสร้างขึ้นมาแล้วไม่มีใครเข้าอยู่ตามความคาดความหมายตามความหวังนั้นเจ้าของก็เป็นผู้ขาดทุน เป็นที่ล่มจม เพราะทุนของเราที่ได้มาก็ไม่มีต้นทุนนี้ไป ใช้ทางธนาคารเอาทางดอกเบี้ยก็บีบบี้เข้ามาเลยกลายเป็นดอกบี้เข้าไป นี่แหละความโลภมากทำคนให้ล่มจมได้อย่างนี้ ถ้าเราไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นพออยู่พอกินพอเป็นไปแล้วเราก็ไม่ได้ติดหนี้ธนาคาร บ้านจัดสรรก็ไม่ก่อความกังวลยุ่งเหยิงให้เราเราก็ไม่ล่มจมเพราะความอยากความทะเยอทะยานนี้ มากไปนี่ท่านเรียกว่าความโลภมันเป็นภัยอย่างนี้ เมื่อไม่ได้ตามใจหวังความเครียดความแค้นความหงุดหงิดความทรมานใจนี่เป็นไฟเผาไหม้ในหัวใจตลอดเวลา นี่ท่านเรียกว่าหนอนเจาะหนอนไฉ คือความอยากความทะเยอทะยานมันเจาะมันไฉในใจของเราให้ดีดให้ดิ้น นี่เป็นตัวสำคัญมากทีเดียว โลกทั้งหลายมองไม่เห็น เกิดมาก็อยากได้สมบัติเงินทองเข้าของตึกรามบ้านช่องมาประจำตัวตั้งแต่วันตกคลอดออกมาคนหนึ่งให้ได้บ้านได้ตึก กี่ชั้นก็ตามคนละเท่านั้นหลังเท่านี้หลังนี่เป็นความปรารถนาของกิเลส ทั้งที่เวลาเกิดมาก็เกิดมาจากท้องแม่ด้วยกันนั่นแหละ คนคนเดียวเกิดมานั้นมีแต่งตัวธรรมชาติขึ้นมาล่อนจ้อนเท่านั้นเอง แต่พอโผล่ขึ้นมาแล้วก็พากันดีดกันดิ้นหาความสุขหาชื่อหาเสียงกิตติศัพท์กิตติคุณซึ่งไม่ใช่ทางที่จะให้เกิดความสุขได้ เมื่อดีดดิ้นตามนั้นมันก็เกิดความทุกข์ความทรมาน ขึ้นมา